สวัสดีครับ วันนี้พามาดูสตั๊ดสีดำทุกตัวในร้านของเรานะครับ ก็สตั๊ดสีดำนะครับ จะเป็นสีที่คนส่วนใหญ่จะถามหากันเยอะมากๆนะครับ นี่ครับก็จะมีทั้ง Nike Adidas Mizuno นะครับและ Puma นะฮะ วันนี้ผมก็จะขอพาดูรวมๆแล้วกันนะครับ ใครสนใจหรือชื่นชอบตัวไหนนะครับ สามารถแคปทักมาสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Nike Tempo 10 นะครับ ตัว Academy ปุ่ม FG นะครับ ตัวนี้ราคา 2,590 บาทนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น Nike Zoom Vapor 15 นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับที่ราคายังไม่สูงมากนะครับ ตัวนี้ Phantom GX สาย Control นะฮะ นี่ครับ หรือใครชอบดำล้วนนะครับ Black Out นะครับ จะไปใส่ตัดสินหรือใส่เล่นก็ได้นะครับ ตัวนี้ชุดพื้น HG นะครับ 2,490 บาทนะครับ ทางฝั่ง Adidas ก็จะมีนะครับ Predator Accuracy .3 นะครับ ตัวนี้ 1,990 บาทนะครับ หรือจะเป็นรุ่นล่าสุดอย่าง Predator League นะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาดูที่หน้าร้านนะครับ เปิด 10 โมงครึ่งถึง 1 ทุ่มทุกวันนะครับหน้าร้านเราอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ASICS DS Lite นะครับ ตอบโจทย์คนเท้ากว้างอย่างมากเลยนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวขายดีที่สุดในร้านตอนนี้นะครับ Predator Jude Bellingham นะครับ จะเป็นตัวลีกนะครับ เซตถัดมาก็จะเป็นตัวรองท็อปนะครับ ในคลิปนี้ผมอาจจะไปเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าสินค้าจะมีค่อนข้างเยอะมากนะครับ เลยอาจจะต้องรีบนะครับ เพื่อให้ได้ครบถ้วนทุกตัวนะครับ ตัวนี้ครับ Copa Golo 2ครับ 2,990 บาทนะครับ คนเท้ากว้างใส่ได้นะครับ ก็จะเป็นสไตล์คลาสสิกหนังแท้นะครับ นี่ครับ ต่อกันที่ Predator Pro FG นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองท็อปนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 2,990 บาทนะครับ มาต่อกันที่โซนตัวท็อปนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Nike ครับ ตัวนี้เป็น Tempo 9 นะครับ ใครชื่นชอบหนังแท้นะครับ ห้ามพลาดนะครับตัวนี้ หรือจะเป็น Nike Tempo 10 นะครับ ที่เลิกใช้หนังแท้แล้วนะครับ จะเน้นความเบาความกระชับขึ้นนะครับ ตัวนี้ Nike Zoom นะครับ เป็นสีแรกๆครับ สีนี้ก็เริ่มหายากแล้วนะครับ ใครอยากสะสมนะครับ สามารถจัดเก็บไว้ได้นะครับ นี่ครับ พวกตระกูล Zoom หรือ Mercurial นะครับ ก็จะน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ เหมาะกับสาย speed นะครับ ตัวถัดมาครับ Phantom GX ครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่ผมอยากจะแนะนำสำหรับคนหน้าเท้ากว้างนะครับ ทางฝั่ง Adidas ก็จะเป็นตัวนี้ครับ Copa Icon นะครับ สายคลาสสิกเช่นกันนะครับ ได้หนังแท้นุ่มๆเลยนะครับ หรือใครชอบสาย control ครับแนะนำเป็น Adidas Predator นะครับ ตัวนี้เป็น Accuracy นะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีเป็นตัว Copa Pure 2 Elite นะครับ ตัวนี้เป็นชุดพื้น FG นะครับ และสาย speed แน่นอนครับ ไม่พูดถึงไม่ได้ครับ Adidas X Crazy Fast นะครับ เพื่อนๆ คนไหนอยากจะดูสีอื่นทางร้านเราก็มีนะครับ แต่ในคลิปนี้เราจะรวมเฉพาะโทนสีดำให้ได้ดูนะครับ นี่ครับ Predator Elite นะครับ ตัว Predator มีเกือบทุกตัวเลยนะครับ ทั้งตัวรองบ๊วย ตัวรองท็อป ตัวท็อปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโคปาเพียวรุ่นแรกนะครับ เป็นสีดำ blackout เลยนะครับดำทั้งตัวนะครับ ฝากไว้อีกครั้งนะครับ ใครอยากจะเข้ามาลอง อยากจะเข้ามาดูที่ร้านนะครับ หน้าร้านอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ เปิด 10โมงครึ่งถึง 1 ทุ่มนะครับ ช่องทางออนไลน์มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ มาดูทางพูม่ากันบ้างครับ ก็พอมีนิดหน่อยนะครับของพูม่า ตัวนี้ก็จะเป็นพูม่าคิงท็อปนะครับ รุ่นหลังๆคิงก็จะทำเป็นแบบไม่ใช้หนังแท้นะครับ จะเป็นหนังเทียมหรือหนังสังเคราะห์นั่นเองนะครับ โอเคครับ ปิดท้ายกันด้วยมิซูโน่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมิซูโน่ Japan นะครับ เป็นโมเรเลียนีโอนะครับ ต่อกันด้วยโมเรเลีย M8 นะครับ ตัวนี้เบามากๆ หนังนุ่มแบบพรีเมียมสุดๆเลยครับ โอเคครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ